ตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่กลางระหว่างแปลงนาสองแปลงนะคะ แปลงนี้นะฝั่งนี้คือฉีดพ่นด้วยยูรีน่านะคะ แต่อีกฝั่งนี้นะคะไม่ได้ฉีดพ่นนะคะ ก็เห็นความแตกต่างชัดเจนนะคะ เห็นความแตกต่างชัดเจนมาก ก็คือว่าฝั่งที่ฉีดนะคะ ฝั่งที่ฉีดยูรีน่าเห็นไหมคะ ต้นเขียวนะคะ คือใบเขาจะเขียวเข้มนะแล้วก็ใบใหญ่นะคะ การตั้ง ต้นข้าวเนี่ยนะคะ จะตั้งตัวได้เร็วด้วยนะคะ อันนี้คือความเขียวที่เห็นได้ชัดนะคะ ยิ่งมืดยิ่งเห็นเลยถึงความแตกต่างนะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ไม่ได้ฉีดพ่นนะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้ยูรีน่านะสิ่งที่เราเห็นคืออะไรคะ ต้นข้าวเขายังมีใบออกสีเหลืองอยู่นะคะ สีเหลืองแซมอยู่ตรงนี้นะคะก็คือสิ่งที่เราเห็นนะสำหรับวันนี้คือการเติบโตของต้นข้าวเนี่ยนะคะ แตกต่างกันเห็นได้ชัด เราใช้ยูรีน่าฉีดพ่นนะคะ ต้นข้าวเนี่ยจะสูงเร็วด้วยนะคะ สูงเร็วด้วย โตเร็วด้วย แล้วก็ใบเนี่ยนะคะ ใบก็ แผ่ใบใหญ่นะคะ การเติบโตเห็นได้ชัดเจนนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะ ให้ ทุกคนนะคะ เกษตรกรทุกคนได้มองเห็นถึงความคุ้มค่านะคะ ยูเรียชนิดน้ำที่ชื่อ ยูรีน่านะคะ อันนี้มองภาพนะคะ มุมสูงนะ แล้วก็มองดูความเขียวนะคะ เห็นชัดโอ้ยมดกัดนะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ มาฝั่งนี้ มันมีความแตกต่างกันเห็นได้ชัดนะคะ การ เติบโตของต้นข้าวยูเรียนะคะยูเรียหรือไนโตรเจนเนี่ยนะคะ มีความเข้มข้นสูงนะคะ แล้วก็เวลาที่ฉีดพ่นนะคะ ก็ให้ ผลงานที่ชัดเจนนะคะ เติบโตแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา ซึ่งตอนนี้ถ้าใช้ยูเรียเม็ดนะคะ1กระสอบก็ประมาณ1,600 1,700นะคะ1,600 1,700เนี่ยก็ สามารถที่จะหว่านได้ประมาณอย่างมากก็แค่2ไร่กว่าหรือ3ไร่แค่นั้นเองนะคะ แต่คราวนี้ในส่วนของเรานะ1ลิตรนะคะ สามารถที่จะฉีดพ่นได้ถึง5ไร่ นี่คือความสวยงามนะคะ นี่คือความคุ้มค่าของยูรีน่านะคะ ที่ภูมิใจนำเสนอให้กับผู้คนนะคะ ให้ได้ลดต้นทุนนะคะสำหรับ เกษตรกรเรานะคะ โอเคค่ะ ไอวรินทร์ภาษีนะคะ อยู่ที่อุดรธานีค่ะ ก็รายงานตัวนะคะ ถึงความสวยงามของยูรีน่าค่ะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันมาดูวันที่เขาโตเต็มที่นะคะ เพราะเราจะมีการฉีดพ่นอีกอยู่นะคะ ตอนนี้ฝนกำลังจะมาขอตัวก่อนจ้า